กล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท ปวดสะโพกร้าวลงขา ปวดสลักเพชร ปวดลึกๆ หาจุดกดไม่เจอ มีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า ใครมีอาการแบบนี้
ตอนนี้อาการดีขึ้นค่ะ แต่ก่อนหน้านี้มันมีอาการที่ทรมานมาก ปวดหลัง ปวดร้าวลงก้นกบ แล้วก็ปวดสะโพกลึกๆ มีอาการชาลงขา บางครั้งปวดอุ้งเท้า เดินไม่สะดวก เวลาตื่นนอนตอนเช้าๆลุกเดินพื้นจะเจ็บเท้ามาก เป็ดให้ทาน ตัวดีออฟฟิศกับอเลอไทด์รู้สึกอาการดีขึ้น ทานชุดที่2อาการหายแล้วค่ะรู้สึก
ทั้งเดินแทบไม่ได้ค่ะ หลังก่อนค่ะ ปวดหลังแล้วก็จะเริ่มชา ปวดหนึบๆที่สะโพกปวดปวดปวดจริงๆ ปวดจนมีอาการชาลงขานะคะ ชาลงขาแล้วก็ยืนนานๆก็ยืนไม่ได้ค่ะ ทุกโรงพยาบาลที่ไปมา ทั้งกินยาทั้งฉีดยาค่ะหลังจากที่ทานไปประมาณ7 วันถึง10 วัน อาการปวดหลังปวดสะโพกที่จากที่ปวดมาก ตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลย
ทานรอบ ที่เอามาสั่งมาครั้งแรกนะคะ ทานไป 15 วัน รู้สึกว่าเคยปวดเอว ปวดสะโพกนะคะ ช่วงปวดสะโพกแล้วก็ร้าวลงขา แล้วก็ชาไปที่ปลายนิ้วค่ะ ทานไป 15 วันรู้สึกว่าอาการที่เคยเป็น เริ่มดีขึ้นค่ะ ดีเพราะยาตัวนี้ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
ผมมีอาชีพขับรถนะครับติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับขับรถไปต่างจังหวัดหรือว่าขับรถอยู่ในกรุงเทพนะครับเวลาลงจากรถทีนึงเนี่ยเดินเทียบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าต้องยืนก่อนมันรู้สึกว่าขาเราก้าวไม่ออกนะครับแล้วหลังๆเนี่ยรู้สึกว่า ปวดเจ็บที่ก้นย้อยนะครับตรงที่เรานั่งนานๆนะครับเวลาเดินก็เดินลำบากมันมีอาการชาลงขานะครับอเลอไทด์นะครับกับดีออฟฟิศ2ตัวนี้นะครับมาให้ผมทดลองทานนะครับทานไปชุดแรกนะครับ1กล่องเนี่ยมี30เม็ดนะครับผมทานไป15วันนะครับอาการที่ปวดอาการชานะครับดีขึ้นมากเลยนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเดินได้คล่องตัวขึ้นเวลาเรานั่งขับรถติดต่อกันหลายชั่วโมงก็ไม่มีอาการปวดอาการชาเวลาลงจากรถก็สามารถเดินได้เลยนะครับ
มีคำถามนะครับว่าต้องทานนานแค่ไหน อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยมีอาการไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าตัวเองทานแค่ไหนเนี่ยแนะนำนะครับ โทรมาปรึกษากับทางผู้เชี่ยวชาญของเราได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย ปรึกษาฟรีนะครับ ไม่ต้องกังวลปรึกษาได้เลย สั่งเลยดีออฟฟิศกับอเลอไทด์